สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นช่วงพักนะคะพักกลางวัน ของการเรียนออนไลน์ของพวกเรานะคะ วันนี้นะคะพี่เชอร์นะคะ ก็อยากกินอะไรคะ
ผัดแตง ใส่ไข่
ผัดแตงใส่ไข่นะคะ วัตถุดิบเราก็มีอะไรคะ
แตงกวากับนี่
แตงกวานะคะ ซึ่งแตงกวานี่คุณแม่ปอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แตงกวากับมีดนะคะ เราจะลงมือทำกันเลยนะคะโดย
แต่ว่าอันนี้คือมีดปลอม
มีดของเด็กนะคะ มีดของเด็กนะคะ ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ก็มีความคมเหมือนกัน แต่ก็จะปลอดภัยนะคะ ให้เด็กเด็กๆใช้ได้นะคะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้
นะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ
ว
ไปดูวิธีการหั่นของพี่เชอร์ค่ะไปดูพี่เชอร์นะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว เอามือตั้งขึ้นนิดนึงค่ะ กดไว้ค่ะให้แน่นนะคะ ค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆก็ทำได้นะคะ ระวังนิ้วด้วยค่ะ นะคะ มีดเด็กนะคะ ถามว่าคมไหมก็เข้าอยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวให้พี่เชอร์หั่นแตงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนลงกระทะกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่เชอร์โอเคไหมคะลูก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ขณะที่พี่เชอร์นะคะ ก็กำลังหั่นแตงกวานะคะแพนไปดูหน้าพี่เชอร์หั่นแตงกวาก่อน นะคะ เราก็จะไปเตรียมวัตถุดิบ อย่างอื่นกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้ มีวัตถุดิบเราเป็นไข่ นะคะ ไข่ไก่ของเรานะคะ ฟองค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบเรามีอะไรแล้วก็คุณแม่ขออนุญาตเตรียมวัตถุดิบให้พี่เชอร์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดพร้อมๆกันในครัวค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่
ตอนนี้พี่เชอร์หั่นแตงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงกระทะกันเตรียมไข่หรือยังคะ
เริ่มแล้วค่ะ
โอเคค่ะ วางไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
Sher Shawn Channel.